สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเราอยู่มาอังลีนะฮะแล้วก็คุณ
HMTV
วันนี้เรามาเล่นอยู่ในแมปอะไรวะ
map ก็ไม่ได้อ่านเหมือนกันแหละเขียนว่า map จุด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 
โอเคเราก็มาโหลดแมปแล้วมาเล่นกันนะฮะซึ่งก็ไม่รู้แมปอะไรนะจ๊ะ
เฮ้ยนี่ไงมีทางด้วย
เดี๋ยวดิอ่านก่อนดิ
ขวาร้ายซ้ายดี
อ่านก่อน แป๊บหนึ่งเพื่อไปกดไง
เฮ้ยเสียงพี่บ่าวนี่หว่า
Spawn how to play get as many AC
หุ้ยไข่ enchant ไข่ enchant
ใคร
ไข่ golem enchant
เก็บไว้เลยเอง
อะไรมันเอาไปตีได้ด้วยเหรอ
knockback
แข็งแรง knockback
เหมือนให้เราเลือกเหรอ
เอาไปแล้วเนี่ยอันนึงเนี่ยผมน่ะ
อ๋อไม่ใช่มันต้องใช้ point เว้ย ส่วนอันเนี้ยเป็นอันเริ่มต้น
อันนี้เอาไปได้ใช่ปะ
เอาไปได้แต่อันเนี้ยต้องใช้ point เริ่มเปล่าวะ ใช่ปะ
น่าจะใช่แล้ว
50 in 50 enchant อะ arena how
แล้ว ผมกดที่พื้นมันจะเป็นไรปะวะ
to point ต้องใช้ point วะไม่น่าดีแน่ๆ
อ่ะพี่องเลยเอาไปเลย เดี๋ยวผมให้เก็บเอาก็ได้
ขอบคุณครับ
มา เดี๋ยวเราจะแยกกันนะเอาเปล่าหรือจะไปด้วยกัน
โอเค ครับ เดี๋ยวไปด้วยกันยังดีกว่านี้ไหม
มันมีอยู่3ทางว่ะ
เราต้องไปด้วยกันดีกว่าวะ
เนี่ยอุ้ยตอนนี้มีปุ่มไอไปเลยกด
เฮ้ยไอ้นี้ เฮ้ย มันเป็นของอะไรสักอย่างใช่ไหม
มันจะมีมันน่าจะเป็นน้ำมันมีถังอยู่
เอ้ามันให้อะไรกูวะเนี่ย ให้อะไรเนี่ย
หรือว่าให้ผมกด
อ๋อชุดเกราะใช่ไหม
หรือว่าให้ผมกด
มันต้องกดอีกได้แล้ว
เฮ้ยเอามาให้ผมด้วย
ใส่สีชมพูโอ้โหคุ้มคนมุงมิงอะ
มาสีเขียว
สีเขียวของเธอ
Green Ranger เอามา
กี่เลนเจอร์ ตั้งแต่เทเลทับบี้แล้วนะฟิล
ทับบี้เลน กินทับบี้
ส่วนอันนี้เป็นเส้นทาง
ถอยหน่อยถอยหน่อยจะลองเดี๋ยวผมจะลองกด
มีปุ่มอีกแล้ว
ไหนวะ
ไม่มี อ๋อมันเป็นของใส่กล่องปะ แล้วอันนี้คืออะไรคะ ที่เรียกว่าตัว
อ๋อให้ผมเปิดหรือเปล่า
เฮ้ยมันมีช่องหนึ่งเว้ย
ขอลองหน่อยนะ
ตรงไหนวะ
ไม่มี
ไม่มีหรอกมันมีช่องหนึ่งอะอยู่ตรงเนี้ยฟิล มันคือช่องอะไร
เนี่ย ต้องเปิดด้วย
เปิดดิ
แล้วนะ อุ้ยเอ๊ะเดี๋ยวผม
เนาะ อ๋อนี่มันคือ arena เว้ย ใช่ปะ
อุ้ยนี่ไงเจอแล้วไข่กับ เฮ้ยหรือว่ามันเอาไว้เล่นตีกันเองวะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ ถ้าฉันเสกมาจะเป็นยังไงวะเนี่ย
อย่าอุ้ยเจอไข่อีกแล้ว
ให้เรามาเก็บหอย
อ๋อจะเป็น ผมเก็บไปก่อนผมได้ไข่2 อันแล้ว
3 อันแล้วเอ้ย2 อันละ ได้แครอทแล้ว
ไม่มี นี่ไง
โอ้ยง้างทำไม
ข้างบนนี้ก็มี
มีแล้วครับ4 อัน
Yellow คืออะไรวะ Green Ranger
มันโอ้ยอีไก่ออกไป เหมือนให้เรามาเก็บ point อะ แล้วไอ้พวกไข่ข้างบนกระดานเนี่ยสามารถเก็บได้ด้วยนะ
อุ้ยนี่ไงพี่องลีเอาไปยัง เอาพี่องลีเก็บได้ด้วยตรงนั้นอะ
เก็บได้เก็บได้เขาให้ล่าเอก ล่าไข่ไปด้วย ล่าไข่ตามกำแพง ต้องล่ารัวๆเลย เอามา คือแมปนี้รู้สึกแปลกๆดีนะ ให้เราเก็บไข่ไปด้วยเนี่ย พี่ลึก เก็บไข่เก็บไข่
อ๋อไข่ตีได้พี่องลีดู เนี่ยน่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 
โอเคไม่มีวันจะเสกใช่ไหมโอเค
เขาทำได้ยังไงวะไข่
ให้เรามาเก็บ point แข่งกันปะเนี่ย
อันนี้มันเล่นได้หลายคนเลย
เหมือนให้เราเก็บ point แข่งกันไงเหมือนแบบว่าใครชนะใครมีแต้มเยอะกว่าคนนั้นชนะไป มั้ง เก็บไข่
เนี่ย ตรงนี้มีทางเว้ย อุ้ยโอ้โดดมาได้ นายขึ้นมาเบ้านี่ไงเราเจอไข่แล้ว
เดี๋ยว เราก็เจอไข่ตอนนี้มีอยู่17อัน
ตอนนี้
ก็มาต่อกันเลยนะฮะตะกี้นี้ ความจำเต็ม <laughs> หรืออีกอย่างหนึ่ง memory เต็มนั่นเองนะครับ เอ้ามีใครเก็บไว้วะ
ผมนี่แหละเก็บไปแล้ว ตรงนั้นอะ นี่ไงไข่
โอ้โหอีห่าน เนียนเกิน
ตอนนี้มีไข่อยู่18แล้ว ทางนี้มันต้องพิศวงแน่ๆเลย
อาจารย์ อาจารย์ ฟิวดูเขาดิ
ยังไงไข่
มาให้เรามาล่าไข่อะ แต่ตอนนี้ฉันขึ้นอะไรของฉันก็ไม่รู้
ตรงนี้กล่องเพียบเลย นี่ไงกล่อง
ดูดิ ถึงบนสูงสุดแล้ว มีใครอยู่บนสูงสุดด้วย Easter egg